ทำไมถึงคิดว่าอันนี้มากกว่า
อ้าวมันเยอะนะ
อ่ะไหนลองนับสิ นับถาดแรกก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่พอ
อืม อ่ะ อันนี้อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ แล้วถาดนี้อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะ อันไหนมากกว่า
อันนี้แหละ
อ่ะ วงกลมเลยครับ ภาพใดที่มีจำนวนลูกกวาดน้อยที่สุด น้อยที่สุดนะ ลองนับดูนะ
อันนี้
หนูลองนับตัวเลขแล้วหนูก็เขียนเอาไว้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะ เขียนไว้ข้างบนเลยเลขเจ็ด อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม อืม
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ เขียนไว้ อันไหนน้อยที่สุด
อันนี้
อันไหนน้อยที่สุด
อันนี้
อ๋อ อัน อันนี้มีเท่าไหร่
เก้า
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เป็นแปด
อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นเจ็ด
อ่ะ อันไหนน้อยที่สุด
อันนี้
อ่ะ อ่ะ เก่งมาก เขาบอกให้เราเติมคำตอบในช่องว่างนะ อันนี้คือเขาบอกว่ามีต้นไม้ในกระถางกี่ต้น มีต้นไม้ในกระถางกี่ต้น ในกระถางนะลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะ เขียนไป
อันนี้เหรอ หมดเลยเหรอ
ครับ เขียนเลขห้าครับ อืม
ห้า
ใช่ครับ แล้วเขา นี่อันนี้เขาบอกว่าปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้เพิ่มอีกกี่ต้น ปลูก อ่ะ ไปนับกระถางที่กำลังจะปลูกต้นไม้ครับ
อันนี้
ใน ใน ในอันนี้
อันนี้
อืม ที่กำลังจะปลูกน่ะ มีกี่ต้นนับสิ
มีสาม
อ่ะ เขียนไปเลยค่ะ อืม จะมีต้นไม้รวมทั้งหมดกี่ต้น
สาม
ต้นไม้รวม อ่ะ นับทั้งหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ่ะ <laughs> กระถางนี้มันคือกระถางเปล่าลูก เรานับแค่เฉพาะต้นไม้ที่กำลังจะปลูก อันนี้กี่ต้นรวมทั้งหมดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะ นับดีๆ
เจ็ด
ช้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ๆอืม อืม เขียนนี่ เก่งมาก อ่า อันนี้เขาบอกว่ามีปลาในบ่อกี่ตัว นับปลาในบ่อเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่า ไปเขียน
เจ็ด ตอนนี้เหรอ
ครับผม อ่า นำปลามาเพิ่มอีกกี่ตัว เพิ่ม อืม ในถุงนั่นแหละครับลูก กี่ตัว ในถุงมี
สอง
อ่า นั่นแหละ จะมีปลาในบ่อรวมทั้งหมดกี่ตัว อ่ะ รวมทั้งหมดเลยนะลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่า นับรวมทั้งหมดเลย เจ็ดแล้วอะไร
เจ็ดแปดแปดเก้า
อ่า อ่า เก่งมาก